งานที่สองที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปทำก็คืองาน จี ไอ เอส ระบบท่อประปานะครับอันนี้ทางเพื่อนๆที่อยู่กรมแผนที่ทหารน่าจะรู้เรื่องระบบนี้ดีนะครับก็คือ จี ไอ เอส ก็เหมือนกันเอาแผ่นใสหลายๆแผ่นมาต่อกันนะครับมาซ้อนกันโดยที่ layer ส่วนใหญ่ก็จะเป็น layer ที่เป็นพวกถนนคลองแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆของผมก็เป็นหนึ่ง layer ที่เราเข้าไปใช้นะครับเราใช้เป็น layer ระบบท่อประปาแล้วก็ระบบอุปกรณ์ที่เราเก็บก็เชื่อมโยงกับทาง database ของตัวข้อมูลผู้ใช้น้ำนะครับโครงการนี้จริงๆเราเริ่มมาเราทางประปาการประปาเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานกลุ่มแรกๆนะครับที่เริ่มในทางธุรกิจนะครับ เอ่อเมื่อสมัยสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ เนี่ย ทางกรุงเทพมหานครมีโครงการบางกอกแลนด์ Information System นะครับก็คือ เป็นการร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวงแล้วก็กรมที่ดินและกรมการโทรศัพท์จัดทำ พื้นที่นำร่องในเขตคลองเตยเพื่อทำระบบ จี ไอ เอส ตอนนั้นทางผมก็มีโอกาสเข้าไปร่วมเราก็ได้ทำ สมัยก่อนเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยหลักๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัว พี ซี เนื่องจาก พี ซี ประสิทธิภาพช่วงนั้นจะไม่ค่อยดีเราใช้เป็นตัว Workstation ก็คือใช้ระบบปฏิบัติการ Unix แทนช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมได้ความรู้ทางด้าน ไอ ที ค่อนข้างสูงเพราะว่าผมจบมาทางวิศวกรโยธาจะไม่ค่อยรู้ด้าน ไอ ที ก็ได้เรียนรู้เราเราอยู่ในโครงการนำร่องประมาณสองปีไปเรียนที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวแผนที่ฐานที่มาใช้งานในระบบซึ่งต่อมาในการไฟฟ้านครหลวงเขาลงทุนทำ base map เพื่อให้หน่วยงานต่างๆใช้นะครับคือเขาเขาลงทุนประมาณพันกว่าล้านเพื่อทำตัวแผนที่ฐานอย่างเดียวนะครับรู้สึกจะได้รับความอนุเคราะห์จากกรมแผนที่ทหารในการบินถ่าย แล้วทางตัวบริษัทเอกชนที่รับเหมาจากทางการไฟฟ้าเนี่ยเขามาทำเป็นแผนที่ฐานนะครับเอ่อมันมันมันไม่หมดแค่การ rectify แผนที่มันจะต้องไป หาตัวว่าผู้ใช้น้ำในแต่ละหลังเอ๊ะเจ้าเจ้าของบ้านในแต่ละหลังเนี่ยมีข้อมูล database ยังไงซึ่งช่วงนั้นอาจจะใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับการไฟฟ้าจะเป็นหน่วยงาน เริ่มแรกที่ทำแล้วส่วนงานงานอื่นๆอย่างเช่นทางการประปาเราก็จะไปขอเช่าใช้กับเขานะครับก็เสียค่าเช่าให้เขานะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ฐานของการไฟฟ้านครหลวงที่ใช้ที่เราเรายืมเข้ามาใช้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลเราจะเห็นว่าทุกอย่างที่เป็น เป็น เป็นของของเราเนี่ยเราจะระบุมันอยู่ในระบบ จี ไอ เอส เพราะมันจะดูง่ายเรามีระบบท่อเรามีระบบอุปกรณ์ เรามีข้อมูลผู้ใช้น้ำเรารู้ว่าหลังนี้เป็นข้อมูลผู้ใช้น้ำใครแล้วก็มียอดการใช้น้ำเป็นอะไรเราก็จะดูจากฐาน database ของพวกนี้อันนี้เราเป็นงาน จี ไอ เอส ของทางการประปานะครับงานถัดมาที่ที่ได้รับมอบหมายก็คืองานสำรวจเวนคืนคลองประปาฝั่งตะวันตกก็คือที่บอกว่า เอ่อเราคงทำไม่ได้ละถ้ามีแหล่งน้ำเจ้าพระยาแหล่งเดียว ก็ช่วงนั้นทางผู้บังคับบัญชาก็เห็นว่าผมมีความสนิทกับทางกรมที่ดินก็เลยมอบหมายให้เข้าไปอยู่ใน scope นี้นะครับก็คือ scope สำรวจแนวเขตตั้งแต่ เขื่อนเขื่อนสมัยก่อนเรียกเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับตอนหลังเนี่ยตอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นเขื่อนแม่กลองจากเขื่อนแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรีไล่ลงมาผ่านผ่านนครปฐมผ่านอะไรจนกระทั่งมาถึงกรุงเทพมหานครบริเวณโรงโรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ์นะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นงานงาน survey ซะส่วนใหญ่งานส่องกล้องปักหมุดปักแนวงานคุยกับเจ้าของบ้านรังวัดเขตที่ดินอะไรพวกนี้นะครับก็ก็คลุกอยู่ในพื้นที่นี้ประมาณสัก สองถึงสาม ปี นะครับ จะให้ฝั่งฝั่งฝั่งขวานะครับก็คือลงกองน้ำเดิมของเราบางเขนเส้นใหม่เนี่ยเส้นด้านซ้ายมือเนี่ยวิ่งระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับวิ่งจากเขื่อนแม่กลองผ่านนครปฐมนะครับเข้ามาที่โรงงานมหาสวัสดิ์ซึ่งเส้นนี้เป็นสายใหม่ที่เราใช้แล้วก็ คิดว่ากำลังผลิตสามารถรองรับของคนในกรุงเทพมหานครได้ตลอดไปนะครับเพราะว่าเป็นโรง โรงกรองที่ใหญ่นะครับ เสร็จจากงาน แนวคลองประปาสายใหม่ก็เข้ามาสู่งานปรับปรุงระบบท่อประธาน คำว่าท่อประธานก็ที่บอกนะครับท่อที่ใหญ่พอสมควรคนเข้าไปเดินได้นะครับ สมัยก่อนเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ผมเข้ามาก็คือจะเป็นการขุดวางอย่างเดียวก็คือการท่อประธานเนี่ยจะต่างกับท่อจ่ายน้ำนิดหนึ่งคือท่อประธานเนี่ยเราจะวางในถนนส่วนใหญ่ส่วนท่อจ่ายน้ำเนี่ยเราจะวางบริเวณทางเท้าเพราะว่าต้องการจะแท็บเข้าตัวบ้านแต่ท่อประธานที่วางในถนนเนี่ยการเปิดหน้าดินการขุดแนวร่องเนี่ย ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปัจจุบันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ละ ก็เราเปลี่ยนวิธีจากการขุดวางในช่วงเดิมนะครับมาเป็นการดันลอดการดันลอดก็คืออาศัยหลักการง่ายๆก็ขุดขุดบ่อสองบ่อเราเรียกบ่อรับกับบ่อส่ง นะครับ แล้วก็มีการดันท่อเข้าไปนะครับจนกระทั่งถึงบ่อรับแล้วก็จะขุดเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆแต่ข้อจำกัดของงานดันลอดก็คือระยะระยะทางระหว่างบ่อถึงบ่อเนี่ยมันไม่ได้เยอะ ช่วงที่ผมเข้ามาก็เป็นโอกาสดีที่ เกิดโครงการรถไฟฟ้าหลายเส้นทางนะครับเราก็เลยไปมองว่าเอ๊ะไอ้ไอ้หัวเจาะที่ใช้กับรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีหัวเจาะขนาดเล็กลงมากว่านั้นไหมที่เราสามารถจะมาใช้กับระบบท่อประปาเราได้ก็ปรากฏว่าตอนนั้นมีจริงๆแล้วราคาก็อยู่ในในช่วงที่เรารับได้คือเป็นราคา commercial นิดนึงคือคือหัวเจาะเนี่ยมันค่อนข้างยากนี่คือถ้าสั่งน้อยหรือว่าเอามาแล้วเขาใช้งานได้น้อย เขาก็จะไม่เอาเข้ามาแล้วราคาก็จะสูงช่วงนั้นพอดีทั้งมีทั้งงาน รถไฟฟ้างานท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ของกทมซึ่งทำระบบนี้ละเราก็เลยเอาระบบหัวเจาะเข้ามาใช้เหมือนกันทุกวันนี้งานวางท่อประธานสายหลักๆทั้งหมดเราจะใช้ระบบหัวเจาะนะครับเราเรียกว่า micro tunneling นะครับ ลักษณะหัวเจาะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีการ feed เป็นการ feed พร้อมพร้อมกับควันแกว่งเข้าไปใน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 ดินนะครับเสร็จแล้วก็จะลากท่อตามเดี๋ยวผมมี แอนิเมชันเล็กๆให้ดูก่อนนะครับ อ่าเนี่ยจะเป็นหลุมหลุมเราเรียกบ่อดันนะครับ บ่อดันจะติดตั้ง diameter ประมาณสักสามเมตรนะครับเสร็จแล้วก็จะส่งผ่านหัวเจาะเข้าไปในใต้ดินนะครับ ไม่ว่าหินก้อนใหญ่เนี่ยเรามันจะตีแหลกหมดนะครับในกรณีที่เป็นดินอย่างดินกรุงเทพเราเรียกว่า soft clay มันมันผ่านได้อยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยท่อแต่ละ segment เนี่ยประมาณสองเมตรห้าสิบ นะฮะแล้วก็มีการดันท่อลงไปในทีละช่วงเหมือนกระดูกงูเราดีๆเนี่ยครับดันเข้าไปดันเข้าไปก่อนเสร็จแล้วก็เอาคนไปไล่เชื่อมด้านในทีหลังนะครับ ก็ตั้งแต่ทำระบบนี้มาเนี่ยทำให้เรา กระทบกระเทือนพื้นที่จราจรค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเราทำเวลากลางคืนตลอด เช้าเนี่ยมาเนี่ยจะไม่มีใครเห็นความแตกต่างเพราะว่าสภาพพื้นผิวข้างบนเนี่ยเราเรากลบดินหมดนะครับ เนี่ยฮะเราจะดันปล่อยท่อไปทีละ segment แล้วก็ดันวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เอ่อเขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้มันจะมีไกด์ของเป็นตัวเลเซอร์เพื่อจะยิงตำแหน่งว่าตรงหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นบ่อถึงบ่อเนี่ย accuracy เนี่ยไม่ค่อยคลาดเคลื่อนมากนักนะครับ มันก็จะดันไปเรื่อยๆนะครับพร้อมหัวนำนะครับหัวนำนี่จะขุดไปด้วยทำให้ทำให้สามารถจะดันได้ง่ายขึ้นนะครับจนกระทั่งถึงบ่อรับนะครับ กลายเป็นว่าตั้งแต่เราเอาระบบพวกนี้มาใช้เนี่ยเราประหยัดเงิน ค่าก่อสร้างไปได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยกรณีที่เราเปิดผิวการจราจรเนี่ยการซ่อมผิวจราจรคืนกทมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับคงไม่ใช่แค่เปิดแนวร่องแค่นั้นแล้วก็ซ่อมแค่นั้นบางทีระวังเสร็จเราต้องซ่อมกับเขาทั้งแผง เพราะฉะนั้นค่าซ่อมต่างๆเนี่ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราตามมาเมื่อเราทำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เนี่ยค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างความรวดเร็วในการก่อสร้างมันก็ลดลงนะครับเราก็ กระทบกระเทือนกับพื้นน้ำน้อยลงด้วยนะครับ